พี่น้องเอ๋ยธรรมเนียมเดิมเฮานั่นบ่มีวันสิคงเต้าย่อนธรรมเนียมคนต่างดาวได้มาลำเลื่อมงำความเจริญลุกล้ำได้แปรเปลี่ยนเวียนผันความสำคัญของโปงล่างได้หำฮ้อนโซแรงเศร้าเพียงคนไทยเฮาเว้าคำไทยปนฝรั่งเยาวชนประเทศขังหวังสิเต้นตั้งแต่โซนสายสะโพกสีโยนโยนห้องฟุตฟิตฟู่ไฟมียุยุไอไอพะเราลืมโปงล่างจอยมาส่งสารตกข่อยคนอีสานทั้งแท้งเต้นคือแม่งงองแงงสำพ่อแรงทั่วอีสานพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
โอ้โหพี่น้อง สุดยอดมากครับ
กราบสวัสดีพี่น้องสู้ผู้สู้คนไทยบ้านไก่บ้านไก่เมื่อนี้ได้มาเที่ยวงานไหลเรือไฟเมืองนครพนมประจำปี 2566 ตั้งแต่ผ่านเศรษฐกิจหลายๆอันนะครับ
มานานหรือยัง
ไม่ว่าจะเป็นโควิดเนาะเฮากับจัดงานได้บ่เต็มที
มา ตอน 1 ทุ่มครับ มา
ปีนี้
แมนครับ
ทุกอย่างปลอดภัยโควิดกับซ้ำไข้หวัดเนาะพี่น้องเฮาก็เลยได้มาเที่ยวงานกันได้เต็มทีมื้อนี้มานับกันอยู่น้ำกันพี่น้องวงโปงล่างเฮาสิเล่นไปจนฮอดตี 3
บาส
ขันคนอยู่เด้ คนบ่อยู่เขาก็เก็บลงหล่นเลยเขาก็ถ่าไปคือกันล่ะ
คือเหิงแท้
นะครับแต่เรือไฟลำสุดท้ายเนี่ยเราจะปล่อยประมาณตี 1นะครับเรือไฟลำสุดท้ายตอนนี้เรือไฟลำแรกที่จะเข้าสู่แท่นของการประกวดเรือไฟของอำเภอนาว่าเริ่มจุดไฟแล้วนะครับตอนนี้ไฟเต็มลำกำลังจะเคลื่อนผ่านกรรมการและผ่านประธานในพิธีนะครับเดี๋ยวเราจะได้ชมเรือไฟผ่านเส้นทางนี้อย่างสวยสดงดงามต้องขอบคุณพี่น้องสู้ผู้สุคนที่มาเป็นกำลังแรงใจนะครับขอบคุณงานดีๆแบบนี้โดยพ่อบ้านพ่อเมืองท่านวันชัยจันทร์พรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมและขอบคุณสถานที่ดีๆที่เอื้ออำนวยทุกอย่างเทศบาลเมืองนครพนมโดยการนำของท่านนิวัฒน์เจียวิริยบุญญานายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองนครพนม
บาส นี่พี่น้องไปนะครับ
ขอบคุณผู้อำนวยการแสดงท่านผู้อำนวยการศิลป์สิงห์ศรีผู้อำนวยการโรงเรียนนครพนมวิทยาคมขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับท่านผอ.เขตท่านดร.พิสุทธิ์กิติศรีวรพันธ์นะครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนมวันนี้ลูกหลานเรานำศิลปะวัฒนธรรมมาฝากพี่น้องเยอะแยะมากมายเราพี่น้องเมืองนครเป็นเมืองที่หลายชนเผ่า9
คนเต็มนะครับ อย่าหอดพูนครับ โอ้โห มากันเยอะมากครับ คนมาเป็นแสนเนาะ หลั่งไหลมาเที่ยวงานไหลเรือไฟครับ
ชนเผ่า 2 เชื้อชาติรวมแล้ว 11 กลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ในเมืองนครพนมแห่งนี้แต่เราอยู่กันด้วยความรักความอบอุ่นพี่น้องเพื่อนว่าอย่าได้ไล่ลืมถิ่มพี่น้องเฮ้าให้เป่าเสียเด้อพี่น้องเด้อให้มาค่อยเบิ่งแง่งลำเสียกันพี่น้อง อย่าได้ละเพ่มางคือจังน้ำถือข้าวเหนียวอย่าได้เพ่ทลายมางคือจังน้ำถือข้าวเหนียวให้เฮาแพงกันไว้คือ จังข้าวเหนียวปั่นใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเอามือนี้ผู้ใดหิวกับยางเลาะทั้งนี้มีแนวกินเมื่อยกินกับมาเบิ้งน้ำโขงทั้งนี้บ่มีหยังเบิ้งกับเบิ้งน้ำถ่าพี่น้องบ่เป็นหยังไม่แน่เรือไฟทางฝั่งเราอาจจะเคลื่อนก่อนเราก็ได้เพราะฝั่งโน้นเขาก็มีประเพณีออกพรรษามีไหลเรือไฟเช่นเดียวกันกับเรานะครับฝั่งนี้ก็เราก็จะไปเรื่อยๆใครที่เพิ่งมาก็ไปบูชา สักการะองค์พระยาศรีสัตนคราชเพื่อขอพรขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แห่งนี้ถือว่าติดอันดับหนึ่งของประเทศไทยที่มีรางวัลที่หนึ่งของลอตเตอรี่เยอะที่สุดในประเทศไทยที่ลานแห่งนี้ด้วยบารมีแห่งปู่พระยาศรีสัตนคราชท่านไปบูชาขอพรได้เดินชมได้ไปเรื่อยๆพี่น้องก็ดูแลกันและกันวันนี้ถือว่าเรามามากหน้าหลายตาต่อไปนะครับพี่น้องจะได้ชมศิลปวัฒนธรรมอีกอย่างหนึ่งก็คือ ประเพณีการไหลเรือไฟเราเป็นประเพณีมาปฏิบัติแบบไหนแต่ก่อนเดิมเราเคยใช้กาบกล้วยมาประดับตกแต่งทำประเพณีตกแต่งดอกไม้ลอยทุกข์ลอยโศกลอยโรคลอยภัยตัดเศษเล็บตัดเศษผมเอาเงินใส่นะพร้อมทั้งจุดประทีปเป็นพุทธบูชาในวันที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากชั้นดาวดึงส์ในการโปรดพุทธมารดานะครับเริ่มต้นจากเล็กๆจนกลายมาเป็นเรือไฟที่ยิ่งใหญ่ต่อไปเชิญพี่น้องชมวิถีชีวิตคนเรือไฟเชิญชมครับ โย อ้าวการแสดงวิถีเรือไฟ วันนี้อาจจะไม่สมบูรณ์แบบพี่น้องเพราะว่าเนื่องจากว่าเราเตรียมเซตอุปกรณ์มาแล้วเรือไฟมาแล้วฝนตกจึงเอาขึ้นเวทีไม่ได้นะครับต้องขออภัยเดี๋ยวเรารอชมเรือไฟจริงดีกว่าเนาะปกติจะมีฉากเรือไฟ ยิ่งใหญ่อลังการเป็นเรือไฟโบราณให้ท่านได้ชมแต่วันนี้เนื่องด้วยเหตุฟ้าฝนเมื่อตอนหัวค่ำทำให้อุปกรณ์ไม่พร้อมที่จะใช้งานฉะนั้นเรารอชมเรือไฟจริงดีกว่านะครับพี่น้องนี่คือศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านลูกหลานเฮาตั้งแต่กกแต่เข่าโบราณเถ่าประเดชมาของตั้งแต่พอกอตั้งแต่แม่พี่น้องเอ้ยอดสากินคาต่างขิงอดสากินลิงต่างกระต่ายเพิ่นว่าอดสาเบิ่งของผู้ให้ซ้ำพ่อผู้มันดีนะครับพี่น้องศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านเฮาเฮ็ดมาตั้งแต่เก่าตั้งแต่โบราณเถ่าเพิ่นพากันเฮ็ดสร้างมาเฮาซอยกันรักษาหืบต่อเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละคือศิลปะวัฒนธรรมลูกหลานเฮาได้ซอยกันอนุรักษ์สืบไว้ให้ลูกหลานคนรุ่นหลังได้เบิ่งได้แย่งได้เห็นนะครับพี่น้องซึ่งเมืองนี้ ภาษาเว้าอยู่นี่เป็นภาษาเว้าของชนเผ่าไทยลาว แล้วก็ยังมีภาษาเว้าผู้ไทยเนาะพี่น้องที่เฮาต้อนรับชาวผู้ไทยสู่ผู้สุคนที่ได้มาเบิ่งงานมื้อนี้นะครับเฮามีศิลปวัฒนธรรมผู้ไทยให้พี่น้องได้เบิ่งได้แยงนะครับศิลปวัฒนธรรมตั้งแต่เขาแต่เก่าแต่โบราณผู้ไทยเฮาก็ยังมีให้ได้เบิ่งนอกจากนั้นแล้วยังมีพี่น้องศิลปวัฒนธรรมต่างๆของชนเผ่าต่างๆผู้ข้ายังเว้าบ่ได้แต่เวียดกับจีนนี่แหละเด้อ <laughs> อันอื่นเว้าได้อยู่ นะครับพี่น้องมีศิลปวัฒนธรรมหลากหลายให้พี่น้องได้หับได้ชมโอ้ยทางนั้นสงสัยท่านอนุทินย่างยังบ่ฮอดเนาะเวทีนั่นเรือไฟจะบ่มาจักเทื่อโอ้ต้องถ่าจังหน่อยเดี๋ยวส่งสัญญาณอ่ะลำที่หนึ่งเคลื่อนมาแล้วจากอำเภอนาว่านะพี่น้องลำที่หนึ่งเคลื่อนมาแล้วอยู่กลางแม่น้ำโขงเห็นไฟมาแต่ไกลแต่ยังบ่เห็นนะพี่น้องบ่ต้องเฝ้าไปก็ได้ดอกแนมไปก็บ่เห็นดอกขันมาไกลๆเดี๋ยวสิบอกตอนนี้เบิ่งลูกหลานซะก่อนแต่ว่าการเบิ่งเพื่อเป็นกำลังแรงใจกะว่าเป็นอย่างได้ย่างไปจกถงไปน้ำเอาเงินไปพร้อมเอาละค่าขนมสินะมันคือได้อยู่เป็นหมู่กันเนาะพี่น้องเนาะเอาช่วงนี้ จันจังหวะจักหน่อยพี่น้องได้มวนได้ซืนฝนเศร้าคักแล้วได้นี่เนาะ เศร้าคักแล้วผู้ข่าวพออยากเห็นไปไหนได้พี่น้องไฟมันแย่ตา จันจังหวะขึ้นมาจักหน่อยพี่น้องได้มวนมวนซืนๆกับการแสดงชุดอีกชุดหนึ่งให้พี่น้องได้หูว่าเมืองนครพนมเฮานี่มีอย่างแน่มีอย่างเป็นตะเบิงเป็นตะแยงเพิ่นจังว่านอนนครพนมหนึ่งคืนอายุยืน1 ปีซุ่มอยู่นี่บ่มีตาย นอนมาแต่เกิด เป็นคอนเซปต์พี่น้องเป็นคอนเซปต์เพราะเมืองนี้นี่เป็นเมืองที่เปี่ยมไปด้วยศิลปวัฒนธรรมและธรรมชาติ จังมีเพลงแต่งขึ้นมาว่า ดงภูเป็นของฝั่งลาวแต่ทิวทัศน์ทอดยาวนี่เป็นของฝั่งไทยความหมายคืออะไรภูเขาผู้หยังที่เขาเห็นย่ำมือเว้นน่ะเป็นของลาวเบิดแต่ลาวบ่มีบุญได้เห็นคือเฮาเด้ เฮานี่บ่แม่นเจ้าของภูเขาแต่เฮาได้เห็นวิวทิวทัศน์อันสวยงามภูเขาสลับซับซ้อนหมอกเพิ่นจังว่าดงภูเป็นของฝั่งลาวแต่ทิวทัศน์ทอดยาวนี้เป็นของฝั่งไทยนอกจากนั้นแล้วนครพนมยังมีที่สุดอยู่3ที่สุด1ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดคือองค์พระธาตุพนมบรมเจดีย์ที่สร้างมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช8นับมานี่ 2,000 กว่าปีพี่น้องนะที่มหากัสสปะเจ้าพ่ออรหันต์500 รูปและเจ้าเมืองทางหาหัวเมืองได้ซอยกันสร้างมาแต่ปีพ.ศ. 8นะพี่น้องนะเป็นหลักชัยของเฮาชาวไทยชาวลาวที่สักการะบูชาองค์พระธาตุพนม สิ่งที่สอง งามที่สุดคือสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่3นครพนมคำม่วนนะครับพี่น้องสวยที่สุดคือทิวทัศน์ริมฝั่งโขงเราขึ้นชื่อว่าเป็นริมฝั่งโขงที่มีทิวทัศน์ที่สวยที่ตลอดระยะทาง 1,400 กว่ากิโลของแม่น้ำโขงนครพนมสวยที่สุดนะครับเฮามานครพนมถือว่าสุดยอดแล้วพี่น้องได้มาเที่ยวนครพนมถือว่าสิ่งดีๆฉะนั้นมื้อนี้สิพาพี่น้องจันจังหวะมาเบิงรำเพลินเชิญเที่ยวนครพนมม่วนๆพี่น้อง
โอ้โห